มาแล้ว งานใหญ่ที่ท่านไม่ควรพลาด บนแลนด์มาร์คข้างปั๊มตราดาวสี่แยกไฟแดงเกาะไม้แหลมโอเธอเที่ยวงาน Happy Food and Music Festival 2024 เริ่มงาน 25 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายนนี้ จัดอลังการตลอด 10 วัน 10 คืนณที่ข้างปั๊มตาดาวสี่แยกไฟแดงเกาะไม้แหลมตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ในงานพบความตื่นตาตื่นใจกับมหกรรมร้านค้า ของกินเลิศรสของอร่อยมากมาย และสินค้าอื่นๆอีกจุใจเพลิดเพลินกับสวนสนุกชุดใหญ่ไม่เอี่ยม กลางคืนมานั่งทานอาหารชิวๆชมฟรีกับมหกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมาย 25 พฤษภาคมเปิดงานพบกับศิลปินลูกทุ่งสาว เสียงหวาน แอ้มชลธิชา
น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุยสันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุย
26 พฤษภาคม พบกับนักร้องสาวแชมป์ 51 สมัย ขิมจากรายการดวลเพลงชิงทุน
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
27 พฤษภาคม พบกับศิลปินสาวเสียงร้อนแห่งปี หนิงปัทมา
เยาอารมณ์เฮฮาเฮฮาราตรีโก มาโยกราตรีโก มาร่อน
28 พฤษภาคม พบกับศิลปินดูโอสองสาว จากค่ายจิรวัตรแฟมิลี่ เดวี่และดรีมมี่ พร้อมโคโยตี้แดนอลังการ 29 พฤษภาคม พบกับศิลปินแนวโฟก ติ๊กปานา
คันได้นั่งมาเคียงข้างสิก่อหักนั่งแต่จนแก่โปรดรับใจ
30 พฤษภาคม มาชมศิลปินนักร้องน้องใหม่ โนพาวเวอร์
วยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
ขยี้ความมันด้วยโคโยตี้สาวสุดเซ็กซี่
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี
และเราจัดให้แบบรายการพิเศษกับ2ศิลปินค่ายยักษ์ 31 พฤษภาคม พบกับศิลปินหนุ่มจากสปป.ลาว ต้นแบบความดังจากเพลงสาวแหล่บ้านนา สง่าเสียงเหมอ
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
ปะทะวงศิลาเจ้าของเพลงคนเลว
มีบางถ้อยคำที่ตอกย้ำหัวใจเราต้องเจ็บ เจ็บเสียจนต้องทนทุกข์มานาน
1 มิถุนายนพบกับอีกหนึ่งรายการพิเศษเพื่อคุณชม 2 ศิลปินระดับ100 ล้านวิว เน็กนฤพล
ให้จอบให้ซ้อนเจ้าแน่เด้อนาง โอ้แม่เอวบางอย่าดึกขวดไหลหน้าตาจังอ้ายก็มีหัวใจ ถึงบ่ได้อยู่ประจำการเจ้าต้อง
ปะทะเจ้าแม่สายเสียงหวานใช่ทุกสำเนียง เวียงนฤมล
โอกาสหรือยังไผโนได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ
2 มิถุนายนพบกับศิลปินหญิงหนิงหนิงคำพนาง
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน
ปิดท้ายงาน 3 มิถุนายนนี้มาสนุกมันสดๆ กับวงคัมภีร์ Light and Sound Variety พบกับนักร้องรับเชิญศิลปินหนุ่มหน้าใหม่โนพาวเวอร์
ได้แค่กอดเธอไว้ ก็คิดว่าจะกลับไป แต่หัวใจฉันไม่ย้อนคืน
ปะทะความมันกับสาวโคโยตี้สุดเซ็กซี่มากมาย ติดต่อจองร้านค้าที่คุณวัดโทร 0811927569 พลาดไม่ได้กับงานยิ่งใหญ่แห่งปี 25 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายนนี้ เที่ยวฟรีชมฟรี ต้องเที่ยวงาน Happy Food and Music Festival 2024 ณ ที่ลานกว้างข้างปั๊มตราดาว สี่แยกไฟแดงเกาะไม้แหลมตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี รับประกันความยิ่งใหญ่โดย คุณสุพจน์เกตงาม หรือเฮียล้านระยอง
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวันเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย